สวัสดีค่ะ มีบุญมาหาใคร มาเล่นกับปลาส้ม ปลาส้มปลาส้ม เล่นกับมีบุญหน่อย ไม่เอา มีบุญไม่เอา <laughs> ปลาส้มขู่แล้ว ไม่เอา ไม่เอา ปลาส้มปลาส้ม อันนี้เร็ว อันนี้เร็วมีบุญเร็ว มีบุญเร็ว ตามผู้สาวไป เจ้าตามผู้สาวไป อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ เจ้านะ มีบุญเห็นผู้สาว ดื้อใดผู้ใดผู้นี่ มีบุญ ปลาส้มปลาส้ม ผลเขาปลาไปแล้วปลาส้ม บ่อยากเว้านำ เว้านำ เพิ่นสิไปหาผู้สาว ไปแล้ว ปลาส้มไปแล้ว มีบุญ มีบุญ เรากลับดิ หอมดอกไม้
ไปอย่างนั้น เอาไปกิน อยู่เลยได้บ่หมดเด้ โอ้
อันนี้ผู้บ่าว ผู้บ่าวกกอก อันนี้ก็ผู้สาวกกอก อันนี้ผู้บ่าวหนองคาย
ตะกี้ได้มาเลยเลย พูดแล้วมันก็ได้ทางไกลๆ พูดแล้ว บ้าน
พามีบุญสำรวจหมู่บ้านกกอก ดูกล้วยป้าดอน กล้วยหอม สวนกล้วยป้าดอน อันนี้แก้งจำปา นี่แก้งจำปาตรงนี้ อันนี้หน้าบ้านแม่ดอน ไอ้นั่น ไอ้หน้าบ้านแม่น้องชมพู่ อันนี้บ้านยายจอรอ อันนี้บ้านป้าดอน แล้วเธอจะเอาอะไรมีบุญฮะ แกงจำปาตรงนี้ บ้านแม่น้องบ้านแม่น้อง ไม่เอาไม่เอา สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวพามีบุญเดินเล่นกกอกค่ะ สวัสดีค่ะเลิฟเลิฟเดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้า